จ้า สวัสดีค่ะ กลับมาพอกับ Aeko คนเดิม คนงาม คนโกสาวหน่อยบ้านโนนศิลาซิตี้นะจ้า กลับมาพอกันอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สิมาขนดินซอยแม่ยายเขียนค่ะแม่ยายเขียนเอาขี้ดินลงอีกแล้วพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่เฮ็ดอีกแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องเบิ่งนี่นี่ขี้ดินนี่สิบสิบรถเด้อค่ะ น้องมาซอยแม่ยายเขียนเฮ็ดนี่เอา เอาขี้ดินเขามา ในเถียงหน้าหน่อยนี่ละจ้า มานะ โอ้ย พี่น้องเดี๋ยว เอาขี้ดินเขานี่แล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันต้นไม้ที่เฮามาปลูกมื้อนั้นต้นบักม่วง แล้วก็มีมาปลูกเพิ่มคือผักขา มีผักขามีข่าตะไคร้ แล้วก็มีต้นผลไม้ที่เฮาซื้อมามื้อนั้นน่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปรีวิวว่า มันยังอยู่รอดปลอดภัยดีบ่พี่น้องมันมันยังเกิดหรือเปล่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันแล้วสิพาไปอีกอย่างหนึ่งมื้อนี้พี่น้อง เห็นรังไข่มดแดงพี่น้องอู้เป็นตามีไข่หลายค่ะเดี๋ยวสิพาตุเจ้าไปหา เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อน
แหย่ไข่มดแดง
แง่ไข่มดแดงค่ะสิพาไปแง่ไข่มดแดงอยู่ใต้สวนเฮานี่แหละค่ะว่า สิได้ไข่มดแดงบ่มื้อนี้หรือว่าเป็นจังไดมาลุ้นกันเลยจ้า ไปค่ะขยันขันแข็งนะคะ ช่วยกันนะคะ ไม่เท่ากับลูกเขย เถียงของเราเมื่อไรจะเสร็จเนี่ยเถียงนาน้อย เมียบ่ค่ะ บอมักมันบอ มัก เอาผู้เดียวเหรอเด้อลูกน้องไปใส่ละลูกน้อง ลูกน้องไปบ้านเขา อ้าวใส่ค่ะใส่ค่ะ ทำดีๆนะจ๊ะ ทำดีเดี๋ยวแล้วพี่น้องสิพามากินตำบักฮงรีวิวอยู่นี่ ส้มบรรยากาศ ทุ่งนาท้องนาท้องไร่บรรยากาศบ้านสวนนะคะ โอ้ คือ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  ช่วยกันช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ทั้งไปยกเตียง
อ่ะ
ไปยกเตียง ไปไหม ยกบ่ได้ได้แขนอัน ปวดแขน
เดี๋ยวก่อนแม่ตรงนี้นิดนึง
เออ นอนบ่บาดนี้ <laughs> หามเตียงเข้ามานอน พี่เด้อค่ะทางพี่แม่เกียรเพิ่นก็มาปลูกข่าปลูกตะไคร้เห็นบ่ค่ะทุกคน อันนี้สิเป็นต้นตะไคร้โอ้ยต้นข่าข่าแถวนี้สิแถวหน้าสิเป็นข่าเด้อค่ะ แถวหลังสิเป็นตะไคร้ พูนค่ะโอ้ยบรรยากาศดีพี่น้องเลยก็เป็นช้างข้าว ดีค่ะ โอ้ต้นบักม่วงอีกแล้ว ทางก็สิปลูกต้นบักม่วง ปลูกปลูกต้นมะขามเลี่ยน บักกูด บักนาว หลายครับพี่น้อง มามาพี่น้องสุขุทุกคนสิพาไปเบิ่งตุ๊เจ้าจำได้บ่ถ้าผู้ใดได้เขามาเบิ่งคลิป Aeko เด้อค่ะ ระวังเหยียบเลย มีคลิปหนึ่งอ่ะที่เอมาปลูกต้นบักไอ้บักม่วงต้นแรกเลยได้พี่น้องปลูกต้นแรกในชีวิตแล้วก็เป็นต้นแรกของ สวนเราที่เรามาลงนะคะทุกคน แถมแถม นี่เอง พี่น้อง งามบ่งามบ่ถือว่า มันเกิดแล้วเด้อจ้าทุกคน นี่ไง ตัวนี้ที่เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้เด้อ ฮะ นี่ที่เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้พี่น้อง นี่แหละค่ะเป็นต้นไม้ต้นแรกของเอเองที่เอปลูกครั้งแรกเลยในชีวิตแล้วก็ครั้งแรกของสวนเราคือต้นนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามผลไปเรื่อยๆเด้อค่ะจนว่ามันใหญ่ออกหน่วยให้เฮาได้กินเด้อสุขุสุขคน นี่แหละค่ะ อาจจะพาไปเบิ่ง หน้าเฮาเขาโอ้เขาเกิดแล้ว อุ้ยข้าวเราเกิดแล้ว นี่แหละค่ะพี่น้องก็สิเป็นนาที่เราจะทำนาปีนี้ก็คือตอนนั้นได้มาไถกบ หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขากำลังขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งค่ะเห็นบ่เขียวนั่นจักแม่นเขาหรือแม่นหญ้าล่ะพี่น้อง คาดว่าจะเป็นข้าวนะ เป็นเขาเป็นเขา ทั้งเขาทั้งหญ้าพี่น้องผสมกัน เบิ่ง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  ทุ่งนาของเรานะคะ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงเศษหญ้าเศษฟาง ของเรา ปะเข้าไปหาแง่ไข่มดแดงดีกว่าพี่น้องค่ะมาค่ะทุกคนสิพามาแง่ไข่มดแดงแล้วบานนี้แต่ว่าเข้าสิมาเฉลยคำตอบจากคลิปที่แล้วนะคะที่เข้าได้ขายน้ำกัน ลุ้นรอลุ้นรอลุ้นกันเลยสิ ผู้ใดที่เพิ่นตอบเขามาเพิ่นก็สิตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่เนาะเพิ่นสิได้กินน้ำฟรี คำตอบก็คือขายได้ หกสิบห้าแก้วนะคะหกสิบห้าแก้วเป็นเงินหกร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนทุกคนเย้ มีผู้ใดตอบถูกบ่คะ ไปเบิ่งคำตอบเจ้าของเด้อแท้ถือละเข้ามารับ น้ำฟรีหนึ่งแก้วนะคะเป็นน้ำอะไรก็ได้เข้ามาเลยนะคะมารับน้ำฟรีได้เลย โอเคพี่น้องนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว ห้างไข่มดแดง อุ้ยอยู่ไหม เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ถัง ถังไปเบิ้ง โอเค อย่าดราม่านะคะทุกคนมันเป็นของกินนะ มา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  มามาพี่น้องนี่ละโอ้ยขอสิแง่ได้ว่านอป่านนี้โอ้ เฮ็ดจังใดล่ะเขาก็บ่เคยแง่คือกันเด้ แง่จังใด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่บ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่เห็นมีมดเลยไหม ได้วะพี่น้อง ไม่เห็นมีมดเลย ฮะ พี่น้องมันก็บ่มี มดหลอกดาวคุณหลอกดาวค่ะคือหลอกพี่น้องโอ้ย โอ้ย ไหนมาทางพี่พี่น้องไปทางคุณ ไหน โอ้สิได้กินแรกบ่เนาะบาดนี้ ไปพี่น้องไปหาห้างไหม สิได้บ่มื้อนี้ โอเคพี่น้องมาเฮามาเจอห้างใหม่แล้วหลังจากเมื่อกี้ถูกหลอกค่ะบ่มีมีแต่ห้างเปล่ามา ลองห้างนี้เบิ่งพี่น้อง สิได้บ่ โอ้ขอยก็แฮงเฮ็ดบ่เป็นโอ้รังบักใหญ่เลยพี่น้องรัง หือหือ มาแล้วมดมาหาค่อยแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย เออมาแล้วมาแล้ว มาพี่ขึ้นมา ขึ้นมาพี่ อืม อืมเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ อุ้ย ห้างเดียวได้นี่พี่น้อง อย่าด่ามาเด้อค่ะมันเป็นของกินพี่น้อง โอ้ทั้งแม่เป่งไหมห้างนี่ห้างเดียวอิ่มเบิดแรกเลยค่ะเบิดแต่เบิดขาบเลย โอ้
อมาเด้อ
ฟันเหรอไป
มานอนเว้น มื้อนี้ล่ะสิฝัน
<laughs> ฟันไหนนอนตีมือนี้ฟัน
มื้อนี้สิฝันกลางเว้นนอนอยู่หน้านี่ล่ะ
<laughs> บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้องวันนี้มันบ่ค่อยแดดแห้งแต่ว่ามันสิเอาเอาจักหน่อย
เออ ฝนสิตก
<laughs> พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ
เออ นี่ล่ะอยู่บ้าน เฮามีความสุขต่ออยู่บ่มีโควิดเด้นี่ เออ
ไม่มีโควิดมีแต่โคคิด
ไม่มีโควิด
<laughs> มีแต่โคคิดคือว่าไปไก่หัวไก่ข้วยมันก็คิดนะคะ <laughs> มันก็คิด
ให้เฮาอยู่แบบสบาย
มันมีโคเป็นโรคด้วย
เออ
เป็นโรค
อยู่แบบพอเพียง
หรือว่า หรือว่าถังชอบโคโยตี้
อ่า
อ้าวเงียบเลย
ชอบโคขุน
โคคุณ
แต่กินไม่ได้ตอนนี้
เดี๋ยวต้องอ่าน
ไปค่ะทำดีๆทำดีๆ
ก็นี่
เราต้องเอาไดเอาแท่งน้ำมาขึ้นซะก่อน
ระดับเท่ากันแล้ว
เออนั่นบ่ได้อันนั้นบ่
เออเออนั่นล่ะนั่นล่ะเจาะน้ำไว้แล้วเออ
อันไอปอฟ้าๆนั่น อืม
ก็จั่งสิมาซื้อไดใส่แล้วก็เอาแท่งน้ำขึ้น น้ำมันจั่งค่อยสิหดทั่วถึง
โอเคค่ะพี่น้องทุกคน ได้เอาเวลาอำลาพาจากเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ผู้ใดเขามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปใหม่ติดตามกดติดตามมาด้วยค่ะว่าคลิปใหม่เอสิมาเฮ็ดอีหยังให้ทุกผู้ทุกคนเบิ่งด้วยค่ะมื้อนี้เอกับยายเขียนนะคะขอลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากช่อง Aeko ชาแนลด้วยนะคะบ๊ายบาย <laughs>